สวัสดีครับพวกผม yokbavit ครับวันนี้เรามีเมนู หนวดหมึกลวกนะครับแตงกวากรอบเดี๋ยวเรามารับชมขั้นตอนการทำพร้อมกันครับ ส่วนประกอบของเราก็จะมีหนวดปลาหมึกนะครับ ประมาณตัวนี้ชิ้นนี้ประมาณเกือบครึ่งโลนะครับแล้วก็มี กระเทียมนะครับ พริกขี้หนูพริกจินดา ต้นผักชีแล้วก็แตงกวา มะนาวครับแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อย ครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะหั่นแตงกวาก่อนนะครับแล้วก็แช่ในน้ำแข็งไว้ เราหั่นแตงกวาเสร็จแล้วครับเราก็แช่ไว้ในน้ำแข็งเพื่อให้ กรอบอร่อยนะครับ หั่นกระเทียมนะครับ หั่นแบบหยาบๆนะครับ ตามด้วยรากผักชีครับ เดี๋ยวเราจะโขลกรากผักชีรวมกับพริกนะครับ พริกนี่ผม ขออนุญาตหั่นนิดหน่อยเพราะว่าเวลาโขลกมันจะได้ แหลกง่ายขึ้นนะครับ ใช้พริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูนิดหน่อยครับ จะได้มีสีเขียวสีแดง ดูแล้ว น่ากินนะครับ มีกระเทียมนะครับ มีกระเทียมไทยนะครับ ใส่ด้วย มีกระเทียมกับพริกแล้วก็รากผักชี ตำเครื่องจนแหลกแล้วครับเราก็ มาปรุงรสกันแล้วครับ มะนาวครับ ชูรสนิดหน่อยครับ น้ำตาลทรายนิดนึง น้ำปลา อันนี้ผมใส่กระเทียมสับหยาบด้วยนะครับ เวลา กินแล้วจะได้แบบกัดโดนกระเทียมครับ เดี๋ยวลองชิมนะ โอเคครับน้ำยำได้ละเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของปลาหมึกต่อ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำร้อนรอนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราจะใส่ปลาหมึกที่ หั่นไว้ลงไปเลย สุกพอดีแล้วครับเราก็เทน้ำทิ้งเลย เนี่ยจะสุกไปนะครับ เราก็จะไปแช่น้ำแข็งครับเพื่อให้เนื้อมันเด้งครับ แตงกวาที่เราหั่นแช่น้ำแข็งไว้ นี่ก็ปลาหมึกแช่น้ำแข็งเรียบร้อย ครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับยำหนวดหมึกแซ่บแตงกวากรอบ จี๊ดจ๊าดครับจานนี้ น้ำยำแซ่บๆเลย ยำหนวดหมึกก็เสร็จเรียบร้อยเราก็มีเมนูแถมอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูส้มตำรสแซ่บ เมนูง่ายๆครับทำกินเอง อยากใส่แล้วก็ใส่ไป เป็นเมนูตำส้มที่ไม่ได้ใช้ครกนะครับ เพราะครกเราเล็กมาก ใช้กะละมังครับ ปลาครับ ชูรส น้ำปลา มะนาว ใส่ไปเลย ไม่ต้องยั้ง กุ้งแห้งครับ ตามสักหน่อยให้มันแตกๆ มีคนตะโกนมาว่าหอมครับหอมจุง หอมจุง กินกันง่ายๆครับสองคน มะนาวอีกนิดนึงจบ ปลาอีกนิด จบ แค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่น้อง ตำส้มสูตรด่วน เมนู ลวกหนวดหมึก แซ่บแตงกวากรอบ แล้วผมก็เลยแถมท้ายด้วยเมนู ตำส้มง่ายๆนะครับสูตรบ้านๆเลยไม่มีอะไรมาก แล้วก็กินกับผักเครื่องเคียงมีแตงกวามีผักชี ก็ แกล้มด้วย หนังไก่ทอด เราจ้วงข้าวเหนียวครับมื้อนี้จ้วงข้าวเหนียวกัน ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิป แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ yokbavit ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
อืม เปรี้ยวๆแซ่บดีว่ะ
ไม่ได้ เป็นเรื่องเล่นๆนะเนี่ย เริ่มคายแล้วอ๋อช้า
ทำธรรมดานะอร่อย อืม